เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะฮะ ก็ <laughs> ไม่ได้มีอะไรลงมานานนะวันนี้ก็ พอดีว่า เจ้าขนมสุดคลาสสิกอย่างโอเดนย่านะครับ ก็ครบรอบ 30 ปีด้วยนะฮะ ได้มี ของเล่นแถมขนมนะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ครับก็คือ แพ็กการ์ดติดกันนะครับ นั่นก็คือแถมเจ้า การ์ดดราก้อนบอลนะครับภาค Z นะครับผมซึ่ง ในนั้นนะครับก็มีความ rare ที่ต่างกันนะฮะมีถึง 147 แบบเลยนะฮะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร SSR เพียง 15 ใบนะครับ คือ มี 1 แบบนะครับแต่ว่ามีเพียงแค่ 15 ใบนะครับแล้วก็ตอนนี้ เปิดออกไปแล้ว 2 ใบนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะครับรู้สึกว่าจะมีหลายรูปแบบนะครับ มีธรรมดาแล้วก็ แบบฟอยล์แล้วก็แบบฟอยล์กรอบทองแล้วก็แบบ SSR นะครับ ซึ่งผมเปิดไปแล้วแพ็คหนึ่งครับแล้วก็ดวงดีครับได้ แบบกรอบทองมานะครับแบบ ฟอยล์หรือเปล่าวะเป็นฟอยล์หรือเปล่า เนี่ยครับได้มา1ใบนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เปิดกัน ครบแล้ว แกะครบแล้วนะฮะ มาดูกันนะว่าในซองเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างครับ จับค่อนข้างยากอยู่นิดนึงนะฮะ เอาออกไง อย่างนี้ดีกว่านะฮะ ฟึบมาลุ้นกันนะครับ อ๋อใบแรกเป็นอะไรครับ เป็น โกคูนะครับ โฟกัสไหมโกคูการ์ดธรรมดานะครับ ใบต่อไปนะครับ เหมือนว่า1แพ็คจะมี2ใบนะครับโอ้เป็นเซลล์ร่าง 2หรือร่าง1วะลืมแล้ว นะครับเป็นเซลล์นะครับธรรมดาเหมือนกันนะครับแพ็คนี้ก็ไม่ได้อะไรนะ มาดูแพ็คที่2กันดีกว่านะฮะ ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ออกไหมออกไหม แล้วตอนนี้เราก็ <laughs> เอาออกมาทั้งหมดแล้วนะฮะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรบ้างนะครับ พอดี เราต้องลุ้นนะต้องเปิดจากด้านหลังนะครับ มาดูใบที่1เฮ้ยเป็นการ์ดอะไรเนี่ย เป็นเบจิต้านะครับสู้กับเซลล์นะครับเป็นการ์ดธรรมดานะครับ ชุบใบต่อไปหุยเป็น โกคูนะครับใช้ท่า บอลเกนกินะครับ การ์ดธรรมดานะฮะ ใบต่อไปครับฟึบ เป็น ใบธรรมดาอีกแล้วนะครับ เป็นโกคูกับโกฮังนะครับเซลเกมนะ ไม่แน่ใจว่ามีถึงจอมันบูหรือเปล่านะอุ้ย อันนี้เป็น rare ธรรมดานะ เป็นเบจิต้านะครับน่าจะเป็นภาค ฟรีเซอร์หรือเปล่าหรือว่าตอนลงมาดาวนาเมกครั้งแรก อันนี้ไม่แน่เอ้ยไม่ใช่ดาวนาเมกมาโลกครั้งแรกนะครับโอ้การ์ด rare หนึ่งใบนะครับ ต่อไปเอ้ยนี่มัน ไอ้การ์ดนี้โอ้โห มันมีแบบเป็น วอลเปเปอร์ของ dokkan อยู่นะฮะ ใบนี้เท่เท่ แต่ถ้าเป็น rare ก็จะเจ๋งมากนะครับโกคูฟรีเซอร์นะฮะ ฟึบอุ้ย rare อีกแล้วแบบไม่ใช่ rare ทอง rare กรอบทองหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเป็นโกฮังซูเปอร์ไซย่านะครับ เป็น rare ธรรมดานะครับไม่ใช่ rare ปั๊มทองนะครับ ฟึบ เป็น อันนี้น่าจะเป็นตอน เบจิต้ามาเยือนโลกนะครับ การ์ดธรรมดานะครับ ฟึบ อันนี้ก็เป็นเบจิต้ามาเยือนโลกนะครับเป็นการ์ดธรรมดานะฮะ สงสัยจะเกลือนะไม่ได้เกาะปั๊มทองแน่เลย วิ16 17 18นะครับ สวยสวย การ์ดซ้ำนะ ปุ๊บการ์ดซ้ำ เกลือนะครับ เฮ้ยเฮียเกลือ เฮ้ยเกลือ โอ้ฟรีเซอร์นะครับ แต่ไม่ rare นะครับ โกฮังอุ้ย ไม่เท่าไหร่ ฟึบ เนลนะฮะ rare ธรรมดานะฮะ ฟึบ ยามชามุนะฮะ ยามช้าแล้วก็ไปสุดท้ายนะครับเป็น โกคูนะครับธรรมดานะครับ
Nice.
ได้มา3นะจาก10ซองนะครับถือว่า rate โหดอยู่เหมือนกันนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากสุ่มอยากลองก็ ไปดูกันที่เซเว่นนะครับซึ่งก็น่าจะหายากกันพอสมควรนะฮะ นี่ก็ไปเหมาหลายร้านอยู่เหมือนกัน นะครับผมก็ ไปละนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วฮะบายฮะ